หนูทั่วไปตอนนี้ก็คือก็จะระบาดในช่วงฤดูฝนอยู่ชอบพวกที่มีน้ำขังกรณีผู้ป่วยเนี่ย ที่ว่าลุยน้ำและตามฝ่าเท้าเนี่ยมีบาดแผล ก็เขาเรียกว่าโรคฉี่หนูซึ่งก็อันตรายมาก อีกอย่างหนึ่งก็โดยตรงก็คือหนูกัดเนี่ยก็ในเชื้อของน้ำลายหนูก็จะมีพวก เขาเรียกว่าโรคพิษสุนัขบ้าแต่ว่ามันเกิดในหนูเป็นพวก สัตว์ที่มีฟันนะ ซึ่งก็จะทำให้เป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้เหมือนกันเช่นเดียวกับหมาหรือแมวหนูก็เป็นตัวนำเชื้อโรคพวกนี้ได้เหมือนกัน สิ่งแวดล้อมที่ชอบก็คือ
ที่อยู่มัน
สกปรก ส่วนหนึ่งแล้วก็ตามใต้ซิงค์น้ำอ่างล้างมืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นแหล่งของมันเลย กองขยะต่างๆเนี่ยต้องอะไรที่มันเป็นเศษอาหารต่างๆแล้วก็พยายามเก็บ เผาอะไรให้มันเป็นที่เป็นทางซะ เราจะทำยังไงเพื่อที่จะป้องกันมันได้ดีที่สุดก็คือต้องอย่างที่บอกก็คือ หนึ่งเราก็ต้องช่วยเรื่องเก็บเศษอาหารต่างๆเนี่ยสองถามว่าถ้ามันเยอะจนมากมาย ก็จะใช้วิธีในการ ที่ดักหรือจะเป็นวิธียาเบื่ออะไรซึ่งมันก็ เดี๋ยวมันมีพิษภัยต่อคนที่อยู่ในบ้านของเราอย่างเด็กเล็กอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเราไม่รู้นะมันมี เด็กอยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยอันตรายเปล่าๆใช้วิธีการ ป้องกันจะดีกว่า